สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money นะครับ เราก็เพิ่งได้มีโอกาสมาทำคลิปต่อนะ เราก็ หยุดสอบหยุด อะไรไปนานนะครับ แล้วก็เราได้ประสบความสำเร็จโดยการคว้ารางวัลที่ 3ที่ มุกดาหารมานะครับ ไปแพ้ก่อนเข้ารอบชิงเสียดายมาก แต่ก็ทำเต็มที่แล้ว 3 นาทีเองเหรอกระดานนี้ คนนี้เราเคยเจออยู่นะ ตึงอยู่ ลองเจอหน่อยไหม แต้มเขาสูงดี อยากชิงอ่ะ อุ๊ย เบี้ยเราก็ดีอยู่นะ ตายแล้วแต่เวลาคิดเราไม่มีอ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ได้5ไม่ได้ ต้องเปลี่ยน 19เก็บไหมเนี่ย ลองดู เราไม่มีเท่ากับอ่ะ หยาบอยู่นะ น่า จะเปลี่ยน นี่ดีกว่า ลุ้นเท่ากับอ่ะ เฮ้ยไม่มีเท่ากับแบบนี้ต้องคิดแล้วแหละ แต่เวลามันกดดันเกินอ่ะ อยากลองดูอันนี้ได้เท่าไหร่ กดดันจริงนะเนี่ย ได้19ต้องทำให้ได้19มีไหม49ลบเหลือ5ไม่มี อันนี้ได้1โอ้ไม่ได้อ่ะ ไปเลยเปลี่ยน ต่อเนื่อง อันนี้ ลบกันนะ ลบกันก่อน ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ กดดันอ่ะเบี้ยกดดันเวอร์ เอา จะมีให้พอดีไหมเนี่ย33 11 22 13เท่ากับไม่เข้าอ่ะทุกคน ขอเท่ากับหน่อยได้ไหม โอ้โห เท่ากับก็ไม่เข้าเราคิดละเอียดไม่ค่อยได้นะตอนนี้เราเอาเวลาเพิ่มก่อน ค่อนข้างที่จะโดนกดเวลาเลยอะ คือเราต้องเปิด19ไงจะได้หนักๆแต่เราต้องแก้เกมโดย โดนทักทายไปก่อน แต้มแรก อันนี้19 14อันนี้ได้14 14จะได้ไหมเนี่ย น่าจะบิงได้อะแต่ เอาลอง เอาไปก่อนคุ้มไหมไม่คุ้มก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม เดี๋ยว ขอคิดช้าๆ เฮ้ย ใช้เท่าไหร่19 19อ่ะ โอ้โห ยาก พี่อะ ต้องใจเย็นกว่านี้นะ ต้องนิ่งๆ 4 9อันนี้ใช้9ใช้เครื่องหมายไปก่อนนะ เดี๋ยวนะ อันนี้จะได้เท่าไหร่41ต้องทำให้19งั้นต้องแบบนี้แหละถูกแล้ว ต่อท้ายออกมาฮะ -28 3 13อ๋อทำไมคิดช้าอย่างนี้กลับมาเล่น ตามอยู่นิดนึง ตอนนี้13อันนี้13คู่นี้13อ่ะเคลียร์เท่ากับทิ้ง มีอะไรอีก13 2ลบกันได้6 14ชึบ14ไม่ถึงด้านบนไม่เล่น น่าจะหยอดท้ายต่อ เพราะว่าเซตนี้ก็เหลือสวยดีนะ แล้วก็ได้เวลามาแล้ว คือ3นาทีก็น้อยมากอะแต่ว่าเราเห็นดิฟเขา แต้มเขาสูงไงแล้วก็เคยเจอนะคนเนี้ย ในคลิปอะ ตอนนี้ดูเขาแก้เกมนะ ถ้าเราได้แล็กนี้มาเราก็จะนำขึ้นมา ถามว่าทำไมเราต้องลงตรงนี้ก็คือ ปิดคูณ4เขาด้วย แล้ว19ยังไงก็ต้องตกอะถ้าไม่ตกแต้มเราจะไม่เยอะ เพราะฉะนั้นมันบังคับเล่นโซนนี้ให้ปิด แต่ถ้าไปเล่นโซนบนอะมันก็จะเปิดคูณ4ก็เล่นยากกว่าเดิม ถามว่ามันอาจจะมีที่อื่น หรือเปล่า ของเราไม่มีเท่ากับไง ความยากคือถ้าเกิดบังคับเท่ากับใช่ไหม ก็ต้องหา14หรือว่าต้องหา13นี่แหละ มันก็เลยทำให้เล่นยากนิดนึง แต่ว่าเราก็โดนไปเรียบร้อยแล้ว โดนต่อท้ายเนี่ย18โอ้โห13เสียดายอ่ะ โดน แย่งไปก่อน9นี่ เฮ้ยไม่ อันนี้10 บริหารเบี้ยดีๆนะ 9 น่าจะหยอดนี่ เราไม่ควรเปลี่ยนเท่าไหร่ โอ้โห เท่ากับมา2ตัวอยู่แล้ว ตอนนี้ตามอยู่ 49 คะแนน มีแต่คูณกันเราได้เลขสูงๆอ่ะ ได้6 ต่ออะไรไม่คุ้มเท่าไหร่เลย กำลังคิดอยู่ว่าควรจะเล่นยังไงดี อันนี้ได้15 ถ้าจ่ายออกไปแบบนี้ล่ะ ก็เหลือเลขคี่ไว้ ตอนนี้เรากำลังคิดอยู่ว่าเราควรจะเล่นยังไงดี หรือว่าหยอดเซตนี้ ก็คี่อยู่ อ่ะ ต้องต่อตรงนี้ให้ได้ บังคับว่าต้องต่อ พยายามต้องต่อ ยากอีกอะ มันต่อไม่ได้ไง มันได้10แล้วเราเล่นตรงนี้ไม่ได้ เราต้องบังคับ ลงตรงเนี้ย ไปวัดกันยากๆหน่อยแล้วกันนะ สมการศูนย์ที่เห็น ไม่ศูนย์ก็ได้ ได้อะไรอีก ได้14 1 ต้องหาเลข7 7อยู่นี่ 0อยู่นี่ 0โดนปิดด้วย ถ้าลบกันได้7 7 7 49ไง เยอะไปอ่ะ คือถ้าคูณหารเราจะใส่ตรงนี้อยู่นะ แต่ไม่ได้ 1 2 14 49 12 อันนี้14 14คูณ1เอาไงดี แต่เขาเพิ่งเปลี่ยนไปอ่ะ เราก็ยังไม่อยากโดนตอนเนี้ย อาจจะสุ่มเสี่ยงอยู่นะ โอ้โห เราเบี้ยแย่อะ ไม่ดีเท่าไหร่เลยอะ เรากลัวโดนไง ตอนนี้คือมันก็ยังห่างนิดหน่อย ไอ้โดนแรกเนี้ยน่าจะหนักอยู่ จะเก็บแก้ยังไง 14 อันนี้ห่างกัน2เป็น 7 ทำ10ก็ไม่ได้สักอันเลย จะ5เท่ากับ5เสี่ยงไปตรงนี้ แต่ต้องบังคับได้เลขทั้งหมดอะ เดี๋ยวนะ อันนี้ ซึบ ปึ๊บ ปึ๊บ ลงด้านบน 2 3 4 5 6 เนี่ย 1 2 3 4 5 6 ได้อยู่ แต่ก็อาจจะโดนต่อด้านหน้า ลงอันนี้ก็จะได้แต้มมาหน่อย พอได้สู้กันบ้าง ลงแล็กนี้ ได้เท่าไหร่ 6 7 8 9 10 14 14 28 ได้ 28 ตอนนี้เราตามอยู่ 39 คะแนน 28 ก็โอเคนะไม่แย่ ลุ้นว่า เขาได้แบงค์ไปแล้ว1 เราได้1 แต่เขาต่อท้ายได้ก่อน ถือว่า หนักอยู่ ต้องค่อยๆแก้เกมไปเรื่อยๆครับ แก้ล็อกนี้ก็นิดนึงอะ ระดับหนึ่งก็ต้องต่อแล้วมันจะเปิด6ตัว แต่ถ้าต่อหน้าก็ลงได้แค่7 บังคับว่าเล่นฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นมันเลยปิดก่อนไง เพราะมันกลัวโดนตรงนี้ แล้วมันจะเป็น7ตัวมันจะเล่นยาก แต่มันก็ติดลบไว้แบบเนี้ย เครื่องหมายก็ต้องโลอีกทีนึงอะ โอ้โห บิงหัวท้าย ไหวไหมเนี่ย แต้มตามเยอะอะ สู้ก่อน สู้ก่อน มา เรามีแบงค์บ้างละ 1บิงแน่นอน 2 3 4 5 6 7 8 ขาด1ตัว ยังไงน่าจะต้องบิงนี่แล้วแหละ ถ้ามันตัดตรงนี้หยาบอยู่นะ 1 2 3 โห ได้แบงค์ไปเท่าไหร่ ได้แบงค์อีก1 เอาเรื่องอยู่นะ ตามร้อยหนึ่งไม่เยอะเท่าไหร่ ได้ หรือแก้ตรงนี้ได้ไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 บังคับเลขหนักตกให้ได้ อ่ะ เลขหนัก ปึ๊บ 43 เท่า หรือต้องให้ได้100กว่าเลยเหรอ ชึบ เหลือด้านล่างอีก ด้านล่างน่าเล่นมากกว่าไหม นะ ชัดเจนปิด ปึ๊บ เราว่าต้องไปคิดด้านล่างเสี่ยงดูอ่ะ ยากอยู่นะ คิดด้านล่าง โอ้โห ฉลาดเหลือเกินทีนี้ งานเข้าแล้ว เล่นฉลาดถูกช็อต 88 อ่ะ ลองดู เท่ากับ เราว่าจะอันเนี้ย เราว่าจะใส่เซตนี้ก่อนเก็บแบงค์ <coughs> โอ้ย เป็นหวัดนะทุกคน ไงดีอ่ะ แต่มันก็ต้องตามแล้วอ่ะ อ่ะ ลองตามดู ตามยังไงล่ะ ขอคิดวิธีก่อน 33 มีไหม ต้องบังคับบิงแล้วลองสวนสวนสวนดู จะไหวไหมเนี่ย บิงแล้วก็ไล่เอาดู ต้องลองแล้วแหละ ไม่ ยากเกิน 1 2 3 4 5 6 7 8 บังคับเท่ากับด้านบนแล้วกัน โอ้โห บังคับเครื่องหมายด้วย เลขตกไม่ได้ก็จะเบาหน่อย หรือต้องลองเล่นแถวนี้ ปิดด้านล่างเลย เล่นยากนะเนี่ย ถ้า550กว่าเหรอ ต้องคูณเท่าไหร่อ่ะ ยากอยู่นะ ถ้ามาทรงนี้ยาก ยากแน่ๆ ขอคิดก่อน ถ้า300กว่าล่ะ 300 400 เอา11คูณไง ก็จะเหลือ8เอา8ไปทำอะไรได้ต่อ คิดยากอะ บังคับให้11ตก จะได้8 3 24 24เดี๋ยวนะ 24 8 1 8 8 2 16 16 32 24 27ลง2 2 7เดี๋ยวนะ272เหรอ272 283โอ้ยากอ่ะ ยากยากยาก ชึบ600กว่า มีคูณหารเข้ามาเล่นด้วยไง ประเด็นอะ ปึ๊บ คูณไป เท่ากับไป บวกเท่าไหร่อ่ะ 4 5 6 7 8ต้องหยุดแถวนี้ เครื่องหมายเราจะพอไหมอ่ะ อันนี้ อ๋อ นะ ลงท้ายด้วย1อันนี้ลงท้ายด้วย2โอ้ยอยู่ครับอยู่ อย่าเพิ่งขัดขวางได้ไหม 20ก็คือ5ก็15 16 17 17อันนี้17 17ต้องทำให้ได้6อันนี้ไม่ได้6เลยอะ27 27 11 11เนี่ย อันนี้11 11หรือต้องเอาอันนี้ก่อน เดี๋ยวอูเท่ากับตัวเดียวเสี่ยงอยู่เนี่ย แต่มันก็มีที่บิงอะ เอาลองเล่นลากก่อนนะ บิงนะเนี่ย แต่มันไม่ได้อะไรเลยอะ เราอยากลากขึ้นไปเนี่ย อันนี้ได้เท่าไหร่ได้1ต้องลงด้วย4อย่างเดียว มีเท่ากับแหละ ต้องเปิดให้ได้อะ ต้องเปิดคูณให้ได้ เขาก็จะต้องขึ้นบล็อกตรงนี้ให้ได้ ทางเดียวที่น่าจะชนะได้ต้องเปิด ต้องคิดสมการเปิดให้ได้ เปิดยากไง เปิดนี่โอกาสเสียแบงค์สูงต้องคิดด้านบน มันได้เท่าไหร่14 เลขต่ำๆก็ไม่มี วัดเชิงอยู่นะ นี่5อ๋อ ยากอีกอะ32 18 4 8 1 8 8 2 16 8 3 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 3 24 8 4 32นี่ก็จะแก้หน้าหลังก็ยากอ่ะ ก็ต้องหา5เฮ้ย ต้องหา4 ดับเบิล4ได้4 27 หาร3เท่ากับ9เฮ้ย อันนี้มัน2อัน เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว ปึ๊บ ยาก ยากเลย ตอนนี้ยาก ไม่มีล็อกไหนทำได้เลย ถ้าไม่ใช่ล็อก0นะ ล็อก0 2 3 4 5 6 7 8 มันบังคับบิงอ่ะ ไม่บิงไม่ได้หรอ แล้วทำยังไงก็ได้ให้มันเปิด พื้นที่การเล่นโดยใส่ L L ก็ได้ อันนี้จะปิดตายตัวเอง โอ้ย แต่เท่ากับเราหมดอะสิ แบบนี้เราต้องไปลุ้นเบี้ยที่เหลือในถุงนะ แล้วเราไม่บิงด้วยไง แล้วมันโอกาสต่อไปเอาทำแต้มเรื่อยๆก็ได้อีก หนักใจอ่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรให้หนักแล้ว เพราะแต่เวลาจะหมดแล้วงานเข้าแล้ว 4 3 12 29 34 เฮ้ย 29 34 เดี๋ยว 29 เป็น 34 คูณ 0 อ้อย ไม่ถึงอีก จ่ายแบงค์เก็บเท่ากับแล้วกัน เอาลอง ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว วันนี้เราจะแตกไหมเนี่ย เฮ้ย ตอนนี้เราน่าจะเล่นช่องนี้ได้อยู่ บิงไล่กลับมา แต่ไม่รู้มันถือคูณหารไหมไง อันนี้หนักใจอ่ะ ถ้าถือคูณหาร มันค่อยๆหยอดได้อยู่ มันต้องลุ้นว่าเราจะได้คูณหารไหม เพราะว่าถ้าเราปิดท้ายอาจจะได้อยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 อ่ะ เปลี่ยน งั้นเราก็ต้อง โอ้ย มันเปลี่ยนหนักออกไหมเนี่ย เอา ดักก่อน ซื้อเวลาก่อน เผื่อมันได้เลข 2 หลักมันเล่นสั้น เฮ้ย กลัวมันปิดนี่งานเข้าแล้ว โอเค ใช้คูณหารไปแล้ว งั้นเราก็มาวัดใจตรงนี้แล้วกัน ว่าเราจะตามเขาทันไหม ไม่รู้นะ อ๋อ ยังไงอะ ต้องเอาเท่ากับไปทางโน้น ลงเลข เอาใช้คูณไว้ตรงนี้ ไม่สามารถต่อท้ายได้ง่ายๆ อ้าว เหลืออีกคราวนี้ อ๋อ เราก็ถือไว้ทำแต้มเล่นสิ ฉลาดจริงๆ แต่ว่าเราก็บิงไม่ได้เนี่ยแหละ แต้มมันก็เลยไม่ได้เยอะไง แถมจะเปิดให้เขารอก็ยากอีก อ๋อ ก็คงต้องใส่ทีละตัวก่อน ใส่16ก่อนเนาะ พยายามเต็มที่แล้วนะ มา ครั้งนี้น่าจะแพ้หรือเปล่า เฮ้ย เรายังไม่ได้หักเบี้ยตามเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็เซตนั้นคือดีที่สุดแล้ว มันทำอะไรไม่ได้แล้ว เบี้ยเราไม่เป็นใจแล้ว จุดเท่ากับก็ไม่มีแล้ว อ่ะ 6 6 5 11 11 เราตัดตรงนี้แล้วกัน 12 13 14 15 15 แต้ม เราแพ้อยู่ดี เคลียร์ออกไม่ได้ไง แพ้6คะแนนนะทุกคน พยายามเต็มที่แล้ว แต่ก็ไม่ชนะนะเกมนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวเราจะเจอกับนี่เลย ลุยต่อเลยนะ เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน